มาเช็คพลังงานกันหน่อยดวงของคุณในวันนี้วันที่เห็นคลิปนี้เห็นวันนี้คลิปนี้ตอนนี้อ่ามาดูกันว่าพลังงานของไพ่นะคะพี่ไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะก่อนดูคลิปนี้ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พระประจำตัวเองก่อนให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงและเปิดโชคชะตาให้สำหรับคุณที่แวะมาชมคลิปนี้ให้โชคเปิดดวงเปิดโชคชะตาเปิดให้คำทำนายนี้ออกมาตรงแล้วก็แม่นยำอ่ะไปเลือกไพ่ไว้ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบไหนต้องยอมรับนะว่าเลือกใบนั้นนั่นจะเป็นพลังงานของคุณอ่ะมาดวงในวันนี้แหละแล้วก็ดูด้วยว่าตรงไหมพี่หมอจะไพ่หนึ่งใบเนี่ยจะเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้รับฟังรับรู้เกี่ยวกับดวงอู้ขึ้นไพ่ The Sun วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะ The Sun แปลว่าคุณกำลังรอคอยปรารถนาสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะความสำเร็จความโชคดีจะมาหาคุณในวันนี้บางคนรอเงินบางคนรองานหรือบางคนรอบางสิ่งบางอย่างอยู่วันนี้จะได้ไหมเนาะการเจรจาตกลงเรื่องเงินจะสำเร็จไหมรอเงินก้อนนี้อยู่จะโอนเข้าไหมจะโอนเข้าจะได้รับข่าวดีการเงินเจรจาจะสำเร็จหรือบางคนแก้ไขปัญหาเรื่องงานก็สำเร็จตกลงหรืออะไรที่คุณกำลังรอคอยในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับข่าวดีถ้าคุณผ่านไปเห็นคลิปนี้เราก็เลือกไพ่ใบแรกเรื่องดีๆความโชคดีหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้หรือวันนี้คุณอาจจะเจอเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆเรื่องที่มันไม่ดีอึดอัดกดดันมันจะผ่านไปได้ในวันนี้ผ่านไปได้แบบโอ้ผ่านไปได้ไงน่าตกใจน่าแปลกใจโอ้อะคิดว่าน่าจะผ่านไปไม่ได้แต่มันจะผ่านไปได้อ่าไม่ว่าเรื่องการเงินหนี้สินปัญหาความรักหรือการงานก็แล้วแต่จะผ่านไปได้หรือถ้าใครไม่มีปัญหาอะไรเลยก็รอรับความโชคดีอย่างเดียวที่จะเข้ามานะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้มีโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมารตะไคร่ให้โชคนะคะโอเคก็ผ่านมาแล้วใบแรกรับพลังงานดีๆแล้วก็รับความโชคดีนี้ไปขอให้คุณโชคดีนะโอเคไปใบถัดไปใบที่สองเลยพลังงานของไพ่ใบที่สองนะคะหยุดแค่ใบนี้โอ้ใบที่สองราชาเหรียญวันนี้โชคดีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะที่อยู่อาศัยให้โชควันนี้ใครรอเงินบ้างเลือกไพ่ใบนี้จะได้รับเงินรับทรัพย์มีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามามีเงินเข้ามาในบัญชีมีเงินเข้ามาในมือคุณลงทุนธุรกิจวันนี้เห็นเงินเห็นกำไรใครทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินวันนี้สำเร็จราบรื่นการเงินได้ดังหวังการเงินได้ดั่งใจค่ะก็วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆหลายๆคนเลือกไพ่ใบนี้ คืออาจจะโฟกัสเรื่องเงินรอเงินหรือกำลังทำอะไรเกี่ยวเรื่องการลงทุนรอการเจรจาอะไรอยู่บางอย่างเรื่องเงินก็จะสำเร็จนะวันนี้คือจะมีเงินโอนเข้ามาให้คุณคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินคุณจะมีข่าวดีเรื่องตัวเงินเข้ามานะเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็รับพลังงานความโชคดีนี้ไปให้คุณได้รับทรัพย์รับโชคแล้วก็รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในวันนี้ค่ะอู้ใบที่สองดวงดีใบที่สองวันนี้ดวงดีวันที่เห็นคลิปนี้นะคุณดวงดีมากๆคุณโชคดีมากๆอ่ะมาดูใบที่สามใบสุดท้ายละใบที่สามใบสุดท้ายดูพลังงานก่อนโอ้ราชินีเหรียญค่ะพลังงานของไพ่ใบนี้ก็ถือว่ามีโชคลาภนะดวงโชคลาภดวงการเงินดวงเศรษฐีวันนี้ก็คนเลือกไพ่ใบที่สองใบที่สามได้ไพ่เหรียญเหมือนกันเลยแปลว่าโชคดีนะไพ่โชคดีวันนี้เปิดโชคดีหมดเลยอะแต่โชคดีไปคนละทางแล้วก็ใบที่สองใบที่สามจะคล้ายๆกันรอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้วันเดือนปีเกิดอายุของคุณให้โชคนะผู้หญิงนำเรื่องราวดีๆมาให้ติดต่อดีลงานมีผู้หญิงลักษณะผู้หญิงขาวผอมบางติดต่องานให้ติดต่ออะไรเรื่องการเงินให้จะสำเร็จหรือใครกำลังรอคอยเงินจากผู้หญิงลักษณะนี้แต่ผิวขาวบางด้วยแล้วก็อาจจะท้วมด้วยจะได้รับข่าวดีเข้ามาแต่จะต้องเป็นคนผิวขาวนะจะได้รับข่าวดีแล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้ววันนี้นะคะไพ่ใบที่สามก็ถือว่าโชคดีให้คุณรับพลังงานดีๆแล้วก็รับพลังงานความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีความโชคดีให้วันนี้รับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองเหมือนกันนะคะก็เปิดให้แล้วครบสามใบถือว่าวันนี้ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆที่เรามีวาสนาต่อกันและได้เจอกันในคลิปนี้นะคะเม้นไว้นะว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ขอให้คุณโชคดีค่ะบ๊ายบาย